อีกอย่างหนึ่งนะ คำสอนในของศาสนาเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหมเราก็เกิดความกลัวด้วย เพราะว่าการเกิดมาเป็นคนเนี่ยยากมากที่จะเกิดมาได้นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอบายภูมิมากกว่าแล้วเราเนี่ยก็ทำแบบไม่ดี ทำกรรมไม่ดีมาเยอะอะเราก็กลัวเราไปเกิดในที่ไม่ดีหรือว่าถ้าจะ มาเกิดเป็นคนได้อีกอะ ดูสิโลกปัจจุบันเนี้ยมันเป็นยังไงก็แบบ ไม่น่าอยู่เลยเนาะ แล้วเราจะมาเจอเหตุการณ์ที่ว่าเราเคยสร้างเวรสร้างกรรมไว้แล้วอะเราต้องมา เจอเหตุการณ์นั้นอีกหรือเปล่าแบบที่เราต้องไปรับที่สิ่งที่เราทำมามันน่ากลัว เราก็เกิดจากความเบื่อโลกนี้ด้วยแหละเราก็เลยแบบวิปัสสนามันก็รู้สึก โอเคเลยอะ ดีมากๆไม่ใช่โอเคคือดีมากๆแล้วก็แต่ก่อนน่ะ เราจะเป็นคนคิดมากคิดอะไรไม่รู้คิดมากเลยอะถ้าเราไม่เจอวิปัสสนาเราจะคิดว่าเป็นบ้าไปแล้วนะ เออซึ่งพอมาปฏิบัติเยอะๆเนี่ย ความคิดจากความทุกข์มันจะหายค่อยๆหายไปเยอะมากจนโล่งเลยอะแล้วทีนี้เราก็เกิดความรู้สึกว่าเราเสียดายชีวิตของคนที่ ฆ่าตัวตายเพราะความคิดคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีปัญหาชีวิตอะ คือเราเสียดายชีวิตมากเลยถ้าไปวิปัสสนาจะรู้ว่าชีวิตแต่ละชีวิตน่ะมีค่ามากๆถึงว่าเราจะเห็นว่าเขาอาจจะทำไม่ดีทำชั่วขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยมันไม่สมควรที่ว่าแบบ จะแบบจากไป ทุกชีวิตอะจะจากไปอะไรอย่างเงี้ย คนที่เป็นซึมเศร้าอะ ควรจะแบบ ก่อนตายอะเข้าไปวิปัสสนาก่อนนะมันถูกเพราะความคิดตัวเองโดนครอบงำมันเข้าใจอยู่อะ มันดิ่งมันอธิบายยาก